สวัสดีครับ จากร้าน T-shop Auto Car วันนี้เราอยู่กับ Toyota Fortuner TRD ปี 2017 นะครับ วันนี้โช้คเสียนะครับ อาการเดี๋ยวเราจะมา test ดูอาการโช้คเสียนะครับ เสียงดังนะครับ และบางครั้งก็ค้างด้วยนะครับ เดี๋ยวเราติดตั้งเสร็จเราจะลอง test ระบบอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูงานติดตั้งกันเลยนะครับ อันนี้เป็นกระบอกโช้คฝั่งซ้ายนะครับ เป็นอุปกรณ์ตรงรุ่นนะครับ ติดตั้งตำแหน่งเดิมสวยงามนะครับ อันนี้เป็นฝั่งขวานะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมา test ระบบกันเลยนะครับ ระบบเดิมใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ เปิดปิด smooth เหมือนเดิมนะครับ เรามาลองที่รีโมทกันก่อนเลยนะครับ รีโมทเดิมเปิดปิดได้ปกตินะครับ เสียงไม่ดังแล้วนะครับ ปิดจากรีโมทเดิมนะครับ สวิตช์ด้านท้ายเปิดได้ปกตินะครับ ปิดได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูสวิตช์ด้านหน้ากันเลยนะครับ ด้านหน้าเปิดได้ปกตินะครับ ดูจากด้านหลังได้เลยนะครับ ปิดได้ปกตินะครับ ระบบเดิมใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ รถลูกค้าท่านใดมีอาการโช้คเสียเปิดปิดไม่ขึ้น ค้างมีเสียงดัง ทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ เปิดปิด smooth เหมือนเดิมนะครับ คันนี้น่าจะโช้คเคยหลุดมาแล้วนะครับเนี่ย บางคันตรงนี้ทะลุเลยนะครับ แต่คันนี้ยังไม่ทะลุนะครับ แค่เป็นรอยนะครับ เนื่องจากโช้คมันเสียแล้วมันก็หลุดกระแทกนะครับ วันนี้ก็ส่งงานเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจงานติดตั้งทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ สินค้าทุกชุดรับประกัน 1 ปีเต็ม วันนี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ